สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ได้หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด นะครับแต่เป็นหลวงปู่ทวดนี่ให้ออกวัดบ้านไร่โคกสูงเนี่ย นะครับจริงๆแล้วหลวงปู่ทวด ดีทุกที่ดีทุกรุ่นนะครับ แต่ค่านิยมนี่ก็แตกต่างกันไป นะครับค่านิยมก็แตกต่างกันไป วัดบ้านไร่โคกสูงเนี่ยนะครับ จังหวัดนครราชสีมาปี2541เนี่ยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยเอาเป็นเนื้อนวโลหะนะครับไม่ตัดปีก เคยมาถ่ายให้ชมอยู่ นะครับแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วล่ะนะครับลูกค้าบูชาไปแล้ว นะครับ การ ห้อยการนับถือหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับก็ถือเลยว่า เป็นพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้ นะครับ ฉะนั้นนะครับเราจะเห็นตามรถตามอะไรนะครับจะต้องมีหลวงปู่ทวดติดตัวติดรถไป นะครับเอาไว้ที่บ้านบูชาที่บ้านบ้างนะครับติดที่รถไปนะครับเพื่อให้เดินทางปลอดภัยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้าน โชคลาภเงินทองเลยนะฮะ เมตตามหานิยม นะครับหลวงปู่ทวดวัดบ้านไร่โคกสูงเนี่ยเป็นพระที่น่าใช้ นะครับเป็นพระที่น่าใช้นะครับ เกจิปลุกเสกก็ถือว่า เป็นสายทาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ดังๆทั้งนั้นนะฮะหลวงพ่อพุธ นะครับหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคง หลวงปู่เสา นะครับ หลวงพ่อดีวัดหนองจอกแล้วก็ยังมีทางหลวงปู่หง นะฮะ หลวงพ่อถนอม วัดสุทัศน์นะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่าน นะครับอีกหลายๆเกจินะครับที่มาร่วมปลุกเสก นะครับหลวงพ่อจอยนนไทยอะไรประมาณนี้ นะครับ ฉะนั้นผมถือว่า หลวงปู่ทวดวัดบ้านไร่โคกสูงเนี่ยเป็นพระที่ดีนะครับสำหรับสายทางโคราชนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยราคาไม่แรง นะครับแล้วก็มีพิธีการปลุกเสกที่แน่นอน นะครับมีวิธีการปลุกเสกแน่นอนฮะ นะครับ แล้วก็มวลสารนี่ที่เขาเอามาทำเนี่ยค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับมวลสารดีด้วยนะมาทำเนี่ย นะครับ ฉะนั้นนะฮะเนี่ยลักษณะยันแบบเนี้ย นะครับลักษณะแบบเนี้ย นะครับก็คือทางวัดบ้านไร่โคกสูง นะครับคือทางวัดบ้านไร่โคกสูงไม่ว่าจะเป็น เนื้อโลหะ นะครับ หรือพวกโซนเนื้อผงเนื้อว่านอะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็นยันลักษณะนี้ก็คือวัดบ้านไร่โคกสูงนะครับปี41นะครับอ่ะวันนี้ก็เอาหลวงปู่ทวดวัดบ้านไร่โคกสูงมาให้ชมเพื่อหลายๆท่านนะครับไม่รู้ว่าถ้าเป็นยันลักษณะอย่างเงี้ยนะครับตีที่ไหนนะครับผมก็เอามาให้ชม นะครับคือ หลวงปู่ทวดวัดบ้านไร่โคกสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับปี2541นะครับเกจิที่ปลุกเสกส่วนใหญ่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งนั้นแหละในยุคนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ